นัดตัดสินแชมป์ครับผมบิ๊กแมตช์สองคู่ประจำค่ำคืนนี้จ่าฝูงเจอกับรองจ่าฝูงทั้งคู่นะครับผมลาลิก้าสเปนเตะสามทุ่มพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะสี่ทุ่มโอ้โหแบบเตะเวลาไล่เลี่ยกันผมเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนก็คงนั่งดูกันครับผมคืนนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมลิเวอร์พูลเขาก็ฉลองแชมป์เรียบร้อยแล้วครับผมส่วนอาร์เซนอลเนี่ยต้องมาลุ้นว่าจะจบอันดับสองได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าพี่ๆอันดับสามอันดับสี่เนี่ยก็ไล่บี้เข้ามาแต่ว่าคืนนี้นะครับผมถึงทีมไหนจะชนะเนี่ยก็ไม่มีผลอะไรกับอันดับนะครับเพราะว่าอันดับก็จะอยู่เท่าเดิม แต่ลาลิก้าสเปนครับผมนี่ถือเป็นนัดตัดสินแชมป์เลยก็ว่าได้ครับเพราะตอนนี้บาร์ซ่านำมาดริดอยู่สี่คะแนนแข่งอีกเหลือแข่งอีกสี่นัดเท่ากันนะครับผมถ้าหากนัดเนี้ยบาร์ซ่าชนะพวกเขาจะแทบจะการันตีครับผมคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนได้อย่างแน่นอนมาดูกันครับว่ามาดริดจะทำอะไรพลิกล็อกหรือว่าจะชนะมาดไอ้บาร์ซ่าได้หรือเปล่าครับเพราะว่าบาร์ซ่าในกลางสัปดาห์เพิ่งไปอกหักแล้วก็น่าจะล้าจากเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมานะครับเล่นมาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเนี่ยน่าจะมีผลครับผมแต่ช่วงหลังๆไม่รู้เป็นอะไรนะมาดริดเนี่ยแพ้ทางบาร์ซ่านะครับผมแพ้แบบแพ้ขาดด้วยนะช่วงหลังไม่รู้เป็นอะไรมาดูครับคืนนี้จะมีอะไรพลิกล็อกกันเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ